แม่นบ่ ดอกติวหรือดอกนี่ ครับ เครือห้วยครับ ตอนบ่ายนี้ลง ดำหน้าห้วยครับ ซูมจังหน่อยก่อนนี่ น่ามีป่าใหญ่นะครับ เนี่ย ฝายชะลอน้ำเพิ่นแต่ว่าทะลุ น้ำไม่แห้งผดภาย ไม้ทักเลย นี่ก็เป็นฝั่งที่มาดำครับ ตรงกันข้ามคนละเครือห้วย เย้ คือเสบียงครับ กาแฟครับเอาไว้กินชิวๆ รีบไปกินหมดนี้ก็ นอนรับฝันดีเลยครับเมื่อแรง กาแฟด้วยนี่หาหน่อไม้ก็เห็นอยู่หน่อนึงครับ แต่ว่า บ่มีอุปกรณ์เอา มีผลอีกหน่อหนึ่ง อยู่ข้างในพ้นหน่อหนึ่งครับซูมสินี่ นี่ จุดนี้หน่อใหญ่อยู่แต่ว่าบ่มีแนวเอา เครือลำห้วยอะจุยอะจุยครับ น้ำไหลแห้งเป็นตาญาติ น้ำเข้าโค้งครับบ่แม่นรถเข้าโค้ง นี่โมนี้ศิลปะขนาดน้ำไหลจนๆ นี่ขึ้นมาต้น ต้นไม้ด้วยละโอ้ย บรรยากาศแบบครัสอุ้ย เบิ่งสะพานครับ สะพานแบบโบราณโบราณนะครับอุ้ยน่าเป็นตะโตนลง ยัน ปลาคาร์ฟคบขา สะพานที่ศิลปะสุดๆอ๋อ เนี่ยมีป่าชะโดเหลือเกิน แจ่มเลยบรรยากาศเป็นบ้านน้อย ของมดตะน้อยตัวนิดตัวกระจ้อยกระจิตลิดเห็นพอดีเริ่มๆเลย นั่นยังมี เอาพี่น้อย คือ ออกกันอยู่ปากปากทำหูแต่บ่ยอมออกมา ห้องน้ำ น้ำลงพุ่นละ ว่าเป็นหนองหานพุ่นละ เห็นน้ำดำนึกว่า ขอดไหมมัน
การนี้อันฝูงข้าห้องเฮียงมาบังพร้อมมาแล้วย่อมาด้วยหมู่ดวงบุปผาสวงสการบาทนี้สีโน